สวัสดีครับอยู่ช่อง Durian Channel สวนภาษานะครับช่องเรียวช่อง TikTok ช่อง YouTube นะครับ วันนี้พาเพื่อนมาใส่ปุ๋ยทุเรียนครับกำลังสวยเลยครับ ต้นนี้แก้จากยอดแห้งใบแห้งมานะครับผม เนี่ยครับก็สามารถทำได้สำเร็จครับก็คือทำให้น้องเขา โตต่อได้เลยนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกนี่ครับผมตัวนี้ครับ จะ ทำให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะครับว่าทำไงบ้างแล้วก็อัตราส่วนที่ใช้นะครับก็คือใช้ ปุ๋ยเคมี หนึ่งในห้าสิบส่วนครับนี่ครับกำลังแตกยอดมากเลยครับผมตัวนี้ สุดยอดมากเลยครับตัวนี้สวยมากครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยฮะ ปุ๋ย อินทรีย์ฮิวมิกนี่ครับประมาณ ครึ่งกำมือรวมๆเนี่ยครับ โรยไปครับ โรยข้างในทรงพุ่มก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการละลาย การทำละลายแบบช้านะครับนี่ครับผม โรยไป นี่ครับ โรยบางๆครับผม นี่ครับให้เขาได้สะสมอินทรีย์วัตถุ ในดินเยอะๆครับ อันนี้ผมใส่ไป ครึ่งช้อนชาแล้วนะฮะปกติจะใส่เต็มช้อนชาประมาณนี้ครับ อัตราหนึ่งในห้าสิบประมาณนี้ครับแต่ว่าผมใส่น้อยฮะเป็นลดสูตรลดต้นทุนครับนี่ครับ ก็จะใส่แค่นี้แทนนะครับผม ใส่ในทรงพุ่มนิดหน่อยได้นะครับ นี่ครับให้เขาได้ รากเขาได้ ชอนชัยออกมา กินปุ๋ยนะครับแล้วก็เดี๋ยว รดน้ำต่อได้เลยนะครับ แล้วเราก็ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับเพื่อน ต้นกำลังสวยฮะนี่ครับผมกำลังแตกยอดเพียบเลยครับ แล้วก็ต้นนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับผม ชะนีเกาะช้างครับ นี่ครับ เดี๋ยวสวนใหญ่ผมก็จะไปทำนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ครับผมโอ้กำลังงามเลยครับชะนีเกาะช้าง ใส่ เครื่องกำมือรวมๆครับ โรยไปเลยครับ เนี่ยฮะ แล้วรากเขาจะออกมาหากิน ตามธรรมชาติ แต่ยอดเพียบแล้วนะฮะตัวนี้ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอสิบหก สิบหก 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 นะครับมันจะช่วยตัดกันก็คือมันจะไม่ทำให้ อ่าดินเราเป็นกรดนะครับจะมีอินทรีย์เข้าไป ปรับค่าสมดุลมี ปุ๋ยตัวนี้ผมได้มาครบถ้วนครับครบสูตรครับ ก็คือ มันจะมีโดโลไมต์ด้วยนะฮะ มีอะไรแร่ซิลิ ก้อนซิลิก้าอะไรเนี่ยแหละครับ ก็ใส่ประมาณนี้พอครับไม่ได้ใส่เยอะนี่ฮะ แล้วก็ไปใส่ต้นนู้นด้วยเดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อน ต้นนี้มัน ทนมากับหน้าแล้งครับ นี่ครับ มันแห้งหมดเลยเกือบไม่รอด แต่ก็รอดได้อยู่ครับ ยอดแห้งไปแห้งมาหมดเลย เกือบน็อกครับลิ้นลับแหล่ เกือบไปซะแล้วแต่ว่าก็มาได้ครับ ก็ดีครับเพื่อนๆที่ว่า ต้นมันรอดได้อยู่ เดี๋ยวไปใส่ตัว ไอ้นั่นด้วยนะฮะ ตัว จำปาดะทองเดียว นะครับผมโอ้กำลังสวยครับ ข้างบ้านผมปลูกหลายต้นมากเลยครับ นี่ครับผมใส่แค่นิดเดียวพอครับไม่ต้องเยอะ จำปาดานี้เขาชอบสูตรเสมอด้วย นี่ครับผมกำลังสวยครับกำลังใหญ่ นี่ครับ สูตรลดต้นทุนครับเพื่อนๆไม่ได้ใส่เยอะ แล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์หว่านไปเลยครับ ตัวปรับปรุงดิน ตัวสำคัญครับตัวนี้ แล้วก็ไปต้นอื่นต่อเลยนะ กำลังสวยฮะ ต้นนี้ก็ หว่านปุ๋ยหน่อย อ่า ครับผม นี่ก็หวานนิดนึงครับ น้ำดำมาใหม่ ต้นใหม่ครับ ต้นใหม่ก็หว่านได้เลยนะครับปุ๋ยอินทรีย์ เขาไม่เป็นพิษนะครับเขาเป็นมิตรต่อต้นไม้ แล้วก็ตัวนี้นิดหน่อยก็ได้ครับ น้ำดำเขาทนดีครับ ประมาณสามเม็ดก็ได้นะฮะ ตวงกันเลยครับเพื่อนๆไม่ต้อง ใส่เยอะครับต้นใหม่ๆตวงเป็นเม็ดเลยนี่ครับได้สามเม็ด ใส่เยอะมันจะใบไหม้ครับ รากร้อน นี่ครับผม แล้วก็ต้นนี้มันอยู่ใกล้กล้วยมันก็เลย เป็น เชื้อราหน่อย แต่ก็ มันก็ เป็นต้นศึกษาครับ ต้นนี้ยังไม่ค่อยได้ใส่เยอะเท่าไหร่ มันเป็นต้นศึกษา พรวนดินไว้แล้วครับพรวนดินไว้ด้วยนะฮะอ้อมอ้อมทรงพุ่งครับ ไม่ให้เขา หยุดชะงักให้รากเขาเดินต่อ อ่า เดี๋ยวไปใส่ต้นนู้นต่อเลยครับ อยู่ข้างบ้านจะมีอยู่ หกต้นนะครับ โอ้ต้นนี้สวยเลยครับ สุดยอดมาก ถ้าเข้าใจในการใส่ปุ๋ยแบบนี้มันก็จะโตเร็วครับนี่ครับ ต้นนี้ก็สวยอยู่แต่ว่ามันเป็นยอดแห้งไปแห้ง รากมันมากวนเยอะครับมันมีปัญหาเรื่อง เชื้อราหน่อย ต้นนี้ ก้านยาววัสักก็ ค่อนข้างที่จะอันนี้หน่อยครับ นี่ฮะใส่แค่นี้พอแล้วก็ใส่ก้านยาววัดสักเลย นะครับใส่ประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับเพื่อนๆ ปุ๋ยพวกนี้เขาไม่ต้องการเยอะ ไปดูช่องวุฒ เจ ซี ได้เลยครับ ใส่แค่นิดเดียว ก็ โรยปุ๋ยอินทรีย์เข้าไป สูตร นี่ครับผม อ่า อันนี้กำมือใหญ่ๆเต็มๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำตามครับ นี่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำตามได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆการทำ ทุเรียนที่นี่ก็ข้างบ้านจริงๆครับในเมืองกลางเมืองขอนแก่นเลยครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ มีทุเรียนสวยๆแล้วก็วิธีการทำแบบนี้ดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับขอบคุณครับ